อเขารู้สึกครับที่ได้กลับมาร่วมงานเปนเป็นไปดีครับก็เป็นก็เหมือนได้กลับมาย้ําคําว่าเติมเต็มเพราะว่เพื่อนครับเพราะว่าผมว่ามันเป็นคําที่ยังคงยืนยันว่ามันแข็งแรงมากครับแล้วก็บวกกับคอนเซปต์ปีนี้ที่เราต่อยอดจาก based on t u o story ปีที่แล้วปีนี้ก็เลยกลายเป็นแบบ road to friendship เลยก็คืออาจจะไม่ใช่เป็นแบบ pure two story ร้อร์เซ็นแต่คิดว่าถ้าเป็น pure life ของเราจริงๆอะ เราก็แน่าจะทำแบบนี้แหละแล้วก็บวกกับช่วงเวลาที่มันอยู่ในช่วงปลายปีแบบนี้เข้าสู่พฤศจิกาอย่างที่ปาร์ต้บอกนะครับว่ารันยาวไปถึงออหน้าร้อนปีหน้ามันคือเทศกาลแบบมิวสิคเฟสติวัลแบบเต็มรูปแบบที่ไม่อยากให้ใครพลาดเลยแล้วช้างก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่รวบรวมเฟสติวัลที่ทุกคนไม่ควพลาดความพิเศษอออของรชูชันนัง ชอบคำนี้ครับเขาบอกว่าการที่เราไปเฟสติวัลที่เป็นมิวสิกเฟสติวัลกับคนที่เราสนิทอ่ะยิ่งสนิทมันยิ่งสนุกแล้วพอเรายิ่งสนุกมันก็จะยิ่งสนิทผมว่าอนนี้คือความพิเศษของมันแล้วบวกกับในเครือข่ายของช้างมิวสิกคอนเนคชั่นก็มีกว่า5 0า0มงานเลยที่กำลังจะเกิดขึ้นครับซึ่งในปีนี้ก็มีความพิเศษตรงที่ทางช้างเนี่ยเขาจะมีชื่อว่าเป็นเป็นกิจกรรมดีดี โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าทุกคนที่ติดตาม Facebook ช้างเวิล์กเขาจะมีเขาจะมีกิจกรรมแบบแจกบัตรคอนเสิร์ตเป็นปกติแต่ว่าปีนี้เนี่ยทางช้างเนี่ยจัดเต็มกว่าเดิมก็คือจะมีเป็นช้างพาร์สซึ่งพิเศษยังไงครับมันได้มายังไงครับได้แล้วก็คือช้างพาสเนี่ยจะเป็นไม่ใช่แค่การแจกแค่บัตรคอนเสิร์ตครับแต่ว่าจะเป็นการที่ ทังเนี่ยจะดูแลคุณแล้วก็เพื่อนของคุณเนี่ยต<ช>ั้งแต่ต,นต้นทริปยันจบทริปเลยก็ค<ช>ือ<ช>จะมีทั้งการเดินทางก็คือจะเป็นรถไฟเฟิร์สคลาสครับผมแล้วก็จะมีเปพักโรงแรมท่าดาวครับตามจังหวัดนั้นๆตามจังหวัดนั้นๆครับแล้วก็จะสามารถแบบมีรถรับส่งเข้าเฟสติวัลแล้วก็มีส่ง v i ีให้เลย<ช>ครับผมพร้อมกับบ็อกเซ็ตพิเศษด้วยซึ่งถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวบอกให้ก็คือมีทั้งหมวกเสื้อกระเป๋าเดินทางอะไรต่างๆก็คือมาแต่ตัวไปได้ทั้งเฟสติวัลแน่นอนครับจะได้ไปดนี้ อะไรนะครับยากไหมวนจะได้แบบนีเดี๋ยวเดี๋ยวต้องติดตามกิจกรรมทางแฟนเพจ Facebook แฟนเพจ Changbo ครับผมครับไม่ก็จะเจอพวกเราด้วยใช่ได้ครับอะไรครับแต่ละทริปอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เจออยู่พวกเราเออเราจะแวะแวไปกำลังกำลังทันอยู่กำลังใจบังทีค่ะครับเชิญชวนครับก็อยากเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะคะมามา ร่วมกิจกรรมมาสร้างโมเมนต์ดีๆกับเพื่อนทุกคนนะคะที่ไม่ได้เจอกันนานหรือว่าสนิทกันอยู่แล้วมาสร้างให้ความสัมพันธ์มันดี้ขึ้นกว่าเดิมนะคะไปช้างมิวสิกคอนเน็กชั่นือซึ่งเฟสติวัลสิ้นปีนี้นะคะเป็นเซตเฟสติวัลที่ทุกคนนี้รอคอยะค่ะเพราะว่ามีวงดนตรีเยอะแยะมาบวกกับมีช้างพาเข้ามาอีกบอกเลยว่ามันคือที่สุดแห่งคอนเสิร์ตแล้วสำหรับสิ้นปีนี้นะคะยังไงก็ฝากทุกคนติดตามนะคะตามได้ใน a c e b o o k นะคะช้างเวิร์คค่ะครับผมขาดด้วยนะครับกับแพนเพนด ฝากเน้นย้ำว่าปลายปีนี้จะไเจอพวกเรากับเทศการ์ดปีปลายปีนี้อะไรครับผมสำหรับปลายปีนี้นะครับก็จริงๆแล้วที่เราอยากฝากเกี่ยวกับเฟสติวัลทั้งหมดเพราะว่าหนึ่งคืออยากให้ทุกคนเนี่ยได้สางสัมพันธ์กับเพื่อนให้แน่นแฟันยิ่งขึ้นแล้วอยากให้รู้สึกว่าการที่คนได้ไปไม่ว่าจะเฟสติวัลไหนคุณเหมือนได้ไปกับเรา สุดท้ายนี้นะครับอยากจะฝากทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าเทศกาลดนตรีคือทุกความทรงจำเพราะทุกการกระทำเติมเต็มคำว่าเพื่อนขอบคุณครับ